ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เช้าวันอาทิตย์ที่ควรจะเป็นวันพักผ่อน หลายครอบครัวใช้เวลาริมชายหาด หลายคนอยู่กับคนรัก นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เดินทางมาพักผ่อนในบรรยากาศอบอุ่นของทะเลอันดามัน แต่เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ความสุขกลับกลายเป็นฝันร้าย ที่ไม่มีใครลืมได้ คลื่นยักษ์ที่สูงเท่าตึกหลายชั้น ซัดเข้าฝั่งอย่างไร้ความปราณี และนี่คือมหาวิบัติที่ฆ่าชีวิตผู้คนกว่า สองแสนสามหมื่น คน ใน สิบสี่ ประเทศ หนึ่งในนั้นคือ ประเทศไทย เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่น เกิดแผ่นดินไหวขนาดมหึมา เก้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าจุดสาม เมกนิจูด ใต้มหาสมุทรอินเดีย ใกล้ชายฝั่งตะวันตกของเกาะสุมาตรา ประเทศอินโดนีเซีย นี่คือหนึ่งในแผ่นดินไหวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยบันทึกไว้ พลังงานที่ปลดปล่อยออกมานั้น มากกว่าระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาหลายหมื่นเท่า แรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นทะเลยกตัวขึ้น และยุบตัวในเวลาไม่กี่วินาที เกิดเป็นคลื่นสึนามิที่แผ่กระจายออกไปทุกทิศทางด้วยความเร็วกว่า แปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบเท่ากับเครื่องบินโดยสารที่บินอยู่บนท้องฟ้า แต่ภายใต้น้ำทะเล คลื่นนี้เคลื่อนที่โดยที่แทบไม่มีใครรู้ตัว ประเทศแรกที่เผชิญหน้าคืออินโดนีเซีย โดยเฉพาะจังหวัดอาเจะ คลื่นสูงหลายสิบเมตร ถาโถมเข้าสู่เมืองทั้งเมืองในเวลาเพียงไม่กี่นาที บ้านเรือนทั้งหลังถูกกวาดหายไปต่อหน้าต่อตา ผู้คนจำนวนมหาศาลไม่ทันแม้แต่จะหนีไปไหน ตัวเลขผู้เสียชีวิตในอินโดนีเซียเพียงประเทศเดียวก็ทะลุ หนึ่งแสน คน จากนั้นคลื่นก็พุ่งไปยังประเทศอื่นๆ รอบมหาสมุทรอินเดีย ศรีลังกาคลื่นสูงกว่า สิบ เมตร เข้าถล่มชายฝั่ง และยังซัดรถไฟโดยสารชื่อ Queen of the Sea ที่บรรทุกผู้โดยสารกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน รถไฟทั้งขบวนถูกพัดออกจากราง นับเป็นโศกนาฏกรรมทางรถไฟครั้งร้ายแรงที่สุดในโลก ผู้โดยสารเสียชีวิตกว่าพันราย อินเดีย พื้นที่รัฐมินนาทู และหมู่เกาะอันดามัน นิโคบาร์ สูญเสียชีวิตนับหมื่นคน หลายหมู่บ้านถูกลบหายไปจากแผนที่ และเพียงสองชั่วโมงหลังจากแผ่นดินไหว คลื่นมรณะก็เดินทางมาถึงประเทศไทย เวลาประมาณ สิบโมงเช้า ชายฝั่งอันดามันของไทย ตั้งแต่ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง จนถึงสตูล ถูกคลื่นยักษ์ซัดเข้าฝั่ง สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกอย่างหาดป่าตองในภูเก็ต และเขาหลักในพังงาที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กลายเป็นสมรภูมิแห่งความโกลาหล ภาพเรือประมงถูกซัดขึ้นฝั่ง รถยนต์ที่พลิกคว่ำเกลื่อนถนน โรงแรม ร้านค้า และบ้านเรือนถูกทำลายแทบทั้งหมด หลายคนเล่าว่าก่อนที่คลื่นจะเข้ามา น้ำทะเลได้ลดลงผิดปกติ บางคนเดินลงไปเก็บหอย เก็บปลา โดยไม่รู้ว่านั่นคือสัญญาณอันตราย ก่อนที่คลื่นสูงกว่า สิบ เมตร จะซัดเข้ามาในเวลาไม่กี่นาที ประเทศไทยสูญเสียผู้คนกว่า ห้าพัน ชีวิต และบาดเจ็บนับหมื่น ในจำนวนผู้เสียชีวิตมีทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวจากกว่า สามสิบ ประเทศ เหตุการณ์นี้ทำให้คนทั้งโลกจับตามองประเทศไทยทันที เพราะมีชาวต่างชาติเสียชีวิตจำนวนมาก รัฐบาลและประชาชนต้องร่วมกันค้นหาผู้สูญหายอย่างไม่ย่อท้อ โรงพยาบาลในจังหวัดฝั่งอันดามันเต็มไปด้วยผู้บาดเจ็บ ญาติพี่น้องหลายพันครอบครัวต้องเดินทางไปที่ศูนย์รับศพเพื่อยืนยันตัวบุคคล นานาชาติเข้ามาช่วยเหลือไทยทั้งด้านเงินทุน บุคลากร และอุปกรณ์ค้นหา เพราะนี่ไม่ใช่เพียงภัยพิบัติระดับประเทศ แต่เป็นวิกฤตระดับโลก ท่ามกลางความสูญเสียมีเรื่องราวเล็กๆที่โลกไม่เคยลืม เช่นเรื่องของเด็กน้อยชาวสวีเดนวัยสิบขวบ ที่พยายามบอกผู้คนบนชายหาดภูเก็ตให้หนี หลังเธอเคยเรียนในวิชาภูมิศาสตร์เกี่ยวกับสัญญาณของสึนามิ เธอรอดชีวิตพร้อมครอบครัว และกลายเป็นนางฟ้าตัวน้อยที่ช่วยชีวิตผู้คนอีกหลายสิบคน หรือเรื่องของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ต้องทำงานติดต่อกันหลายวันโดยไม่ได้พัก เพียงเพื่อเก็บร่างผู้เสียชีวิตให้มากที่สุด และช่วยเหลือผู้รอดชีวิตให้ได้มากที่สุดเช่นกัน โศกนาฏกรรมครั้งนั้นทำให้ประเทศไทยและหลายประเทศในภูมิภาคเริ่มสร้างระบบเตือนภัยสึนามิ มีการติดตั้งทุ่นตรวจจับในมหาสมุทรและตั้งศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำโดยไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า สึนามิ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการรับมือภัยพิบัติในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มหาสึนามิ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ฆ่าชีวิตผู้คนกว่า สองแสนสามหมื่น คนใน สิบสี่ ประเทศ ถือเป็นหนึ่งในภัยพิบัติทางธรรมชาติที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างรอยแผลลึกให้กับผู้คนที่สูญเสีย แต่ยังสอนให้โลกตระหนักว่า มนุษย์เราเล็กน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับพลังของธรรมชาติ สิ่งที่เราทำได้คือการเตรียมพร้อม รับมือ และเรียนรู้จากอดีต เพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมซ้ำรอยอีก และนี่คือเรื่องราวของสึนามิ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มหาวิบัติที่ฆ่าชีวิตคนนับแสนคน และเมื่อเราย้อนกลับไปมองเหตุการณ์สึนามิ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มันไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขผู้เสียชีวิต หรือภาพความสูญเสียที่ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่มันคือเรื่องราวของมนุษย์นับแสนคน เรื่องราวของครอบครัวที่แตกสลาย เรื่องราวของผู้รอดชีวิตที่ยังคงมีบาดแผลในใจ และเรื่องราวของผู้ที่จากไปที่ไม่มีวันได้กลับมา ภัยพิบัติครั้งนั้นได้สอนเราว่า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี หรือความสะดวกสบายที่มนุษย์สร้างขึ้น ไม่อาจหยุดยั้งพลังของธรรมชาติได้ สิ่งที่ทำได้คือการเรียนรู้ การเตรียมพร้อม และการมีระบบเตือนภัยที่ทันสมัย เพื่อปกป้องชีวิตของผู้คนในอนาคต ทุกปีเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จะมีการจัดพิธีรำลึกในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะที่จังหวัดพังงา เพื่อระลึกถึงผู้เสียชีวิตกว่า ห้าพัน ชีวิตในประเทศไทย และเพื่อย้ำเตือนว่าความสูญเสียครั้งนั้นไม่ควรถูกลืม และบางทีการรำลึกถึงเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการไว้อาลัย แต่ยังเป็นการย้ำเตือนใจเราทุกคนว่า ชีวิตนั้นเปราะบาง และทุกวินาทีที่ยังมีโอกาสได้หายใจ ควรค่าแก่การใช้มันอย่างมีความหมาย นี่คือย้อนรอยข่าวดัง Podcast เรื่องเล่าจากเหตุการณ์จริงที่โลกไม่เคยลืม